You better love me again. You better love me again.
โอเคครับ ก็กราบสวัสดีไปยังพ่อแม่พี่น้องชาวสล็อตออนไลน์ทุกท่านกันด้วยนะครับผม วันนี้ก็มาอยู่กับ Hiano OK นะครับผมแล้ว Hiano ก็อยู่กับเว็บ uplay เจ็ดแปดเก้า เป็นเว็บเดิมเว็บเดียวที่ Hiano เล่นเป็น ประจำนะครับผม และตอนนี้ก็อยู่ในช่วงเวลาของ Lucky Time ในรอบ สิบโมงเช้านะ ก็วันนี้เฮียก็อยู่กับเกม Wild Bandito นะครับผมก็ เกมนี้ไม่มีซื้อ feature free spin นะครับผมแล้วก็ ฟรีเกมจะค่อนข้างเข้ายาก มากๆเลยแหละ มากๆเลยนะ หาช่วงเวลาเล่นยากมากเลยก็ ก็วันนี้เฮียจะมาปั่นอะไรกันนะ ก็ใช้เทคนิคที่เฮียมีกันแล้วกันนะครับผมก็ต้องบอกไว้ก่อนว่า เทคนิคพวกนี้หรือว่าของพวกนี้มันไม่มีคำว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมทุกการลงทุนมันมีความเสี่ยงเสมอนะครับผมก็ รับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นก็พอนะครับผมก็ไม่ได้แนะนำให้ทำตามหรือเล่นตามนะครับผมก็มีทุนอยู่สามร้อยก็ครับไป มาสามร้อยห้าบาทเดี๋ยวเฮียเริ่มต้นที่เบสสามบาทแล้วก็อุ่นเครื่องที่สิบรอบนะครับผมสำหรับใครที่ติดตามเฮียจะรู้นะ ก็มันจะทำอะไรมันต้องมีการวอร์มเครื่องไว้ก่อนนะ ก็โอเคครับสำหรับท่านผู้ชมท่านใดที่เข้ามารับชมคลิปเฮียแล้วเฮียก็ฝากกดไลค์กด subscribe ให้กับคลิปกับช่องของเฮียด้วยนะเพื่อเป็นกำลังใจให้เฮียทำคลิปต่อๆไปนะครับผมเฮียได้มีได้มีกำลังใจแบบทำคลิปใหม่ๆมาให้ดูบ้างนะ แล้วก็สำหรับท่านผู้ชมท่านใดที่อยากเข้าร่วมกลุ่ม Lucky Time ของเฮียเดี๋ยวเฮียจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ที่ใต้คลิปกันแล้วกันนะครับผมก็ add กันเข้ามาได้นะครับผมเข้าร่วมฟรีไม่มีค่าสมัครนะ ไป เล่นเกมกันดีกว่าครับมาดูว่าจะรอดหรือจะร่วงนะครับผมก็สำหรับเกม Wild Bandito นะในรอบ สิบโมงเช้าของช่วง Lucky Time นะ ไปครับโอ้โหไม่อยากพูดเยอะเลยแต่คนดูจะรำคาญนะ <laughs> เล่นเกมดีกว่า ไปครับจบแล้วก็ขึ้นเบสห้าบาทแล้วก็ปั่นพันรอบเลยแล้วกันนะ จะเข้าไม่เข้าเดี๋ยวเรามาลุ้นกันอีกทีนะ คือหมดนี้ก็เลิกถ้าไม่เข้านะแต่ว่าถ้ามัน สมมุตินะครับว่ามันแตกมาให้นิดๆหน่อยๆ ก็ขอหยุดแล้วกันนะเฮียขอเล่นแบบ safe safe แล้วกันนะครับผมเพราะว่า เฮียไม่ได้เป็นคนที่แบบ โลภแล้วหวังแบบแตกพันแตกหมื่นอะไรประมาณนั้นขอเล่นแบบ safe safe แล้วกันนะสำหรับสายทุนน้อยแล้วก็ สายที่แบบ save ตัวเองสุดๆนะเดี๋ยวมาดูนะคลิปนี้ คือเราต้องควบคุมอารมณ์ตัวเองให้ได้นะครับผม อย่าไปหัวร้อนกับมันเกมอ่ะ เอแถวสามมา ลูกคิวสวย สวยกับผี เออสิบเปลี่ยนเป็น Y โอ้โห ผมหลงอยู่เรื่อยเลยเนี่ยที่จริงเกมนี้ขอบทองมันจะกลายเป็น Y ทันทีเลยนะครับ มันไม่มีขอบเงินนะ เกมนี้ก็แข็งเอาเรื่องนะครับผมอยู่ด้านนอกนี่ตัวคูณไม่ล็อกนะครับผมแต่ว่าถ้าใน free game ตัวคูณมันจะล็อกนะเกมนี้นะแต่ free game มันก็ค่อนข้างที่จะเข้ายากนิดนึงนะครับโอกาสแทบจะไม่มีเลยนะ แต่ถ้ามันเข้า ก็เราต้องไปลุ้นอีกเรื่องหนึ่งว่ามันจะเกลือหรือมันจะแตก <laughs> แต่อยู่กับเกมนี้มันต้องใช้เวลานิดนึงนะครับผมเพราะว่าเราไม่สามารถซื้อ future free spin ลัดโอกาสแตกได้นะ เราต้องปั่นไปเรื่อยๆนะครับผม เออน้องเจได้วายมาด่ะ มาดิ มาดิ ได้คิวแถวแรกสวยมาดิ เอ เจ สวย ได้สิบอีกโอ้โหคิวแถวแรกไม่มาไม่งั้นบึม แต่โอเคมาแบบนี้ก็ดีนะผมต่อชีวิตไปเรื่อยๆนะ เฮ้ย ไม่มาว่ะคนดู ถ้ามันจะมามันก็มานะถ้ามันไม่มานี่ลุ้นแม่งให้ตายก็ไม่มานะ free game เนี่ย scatter เนี่ย โอ้โหเงียบนานจังวะ อือหือ อือหือ เอแถวแรก ไม่มาได้สิบ อือหือ เอแถวแรกไม่เข้า โอเคสวยได้ไฟสองตัวสิบบุ๊บสวย คิวแถวแรกมาดิเจด้วยมาดิสิบอีกบุ๊บสวย เจสวย บุ๊บสวย คิวสวย โอ้โหไหลแบบนี้ตัวคูณ คูณแปด โอเคร้อยแปดสิบหกถือว่าโอเคนะครับผม อ่าถือว่าโอเคนะ แตกนอกแบบนี้โอเคหน่อยดีกว่าเงียบนานๆนะ เฮ้ย มาเปล่าเนี่ย โอ้โหมาหน่อยมาหน่อย scatter ลูกพ่อโอ้ยเลยว่ะ จบแล้วชอบเลยอ่ะผมโดนประจำเลยนะ scatter เลยไปช่องนึงเนี่ย เฮ้ยมาหน่อย มาหน่อยเอ้ยเลยเออโอเคเข้าว่ะ มาแล้วสิ่งที่รอคอยนะครับผมมาสักที ไปครับสิบสองรอบหมุนนะ ต้องเป็นลุ้นอีกแม่งจะเกลือหรือไม่เกลือนะคนดูโอ้โหเบ้าไปแล้วรอบแรกเออได้เคได้เจสวยโอ้โห แต่ตัวคูณมันน้อยโอเคได้เอ มาดิเออคิวแถวแรก อืมได้เจ คิวแถวแรกอืมได้สิบ เจอีกเอ้าไหลว่ะไหลว่ะคนดูโอ้โห ไหลว่ะแต่ตัวคูณยังน้อยอยู่นะมันก็เลยได้น้อยนะครับผมไปลุ้นต่อครับเออมาดิแบบนี้ดีหน่อย โอ้โหเงียบว่ะ ไหลๆหน่อยดีอย่างเงียบ เจสวย สิบต่อสองไม่มาเอ้ย เร็วๆลูกพ่อโอ้โหจะว่าวดิ อือหือว่าวสองรอบเลยวะ อือหือเกือบว่าว โอ้โห จะได้วะ เอาหน่อยเอาหน่อยโอ้โหว่าววะ โอ้โหว่าววะ เจ็ดเท่เจ สวย สิบต่อสองไม่มาว่ะ โอ้โหรอบสุดท้ายครับ โอ้โห เจ อือหือ แถวสองมายาก มันก็ไม่เกลือหรอกครับ มันของฟรีนะ แต่มันก็ค่อนข้างที่จะได้น้อยอยู่นะ ไปฮะ เดี๋ยว ไปต่ออีกสักหน่อยแล้วกันนะ ขอเพิ่ม เพิ่มเบสไปแล้วกันนะ เอาแปดบาท ไปต่ออีกสักนิดแล้วกันนะครับผม เผื่อดวงจะดีเข้าอีกรอบนะ มาดิ ได้แถวสอง A แถวแรก ไม่มาได้ Q A แถวแรก ได้ K A แถวแรก ได้ J ได้สิบ A แถวแรก โอ้โห ไม่มาเยอะแตกนอกดอกนี้ ร้อยเจ็ดสิบแปด ก็ ดูดิ ผมกดปัดรอบเดียวเองนะเบสแปดเนี่ยเฮีย อ่ะ ก็พอดีกว่าครับ ผมก็มีกำไรมาประมาณ สี่ร้อย นะ ก็เล่นแบบไม่โลภนะครับผมก็ โอเคครับสำหรับวันนี้เฮียก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมแล้วก็สำหรับท่านผู้ชมท่านใดที่เข้ามารับชมคลิปเฮียแล้วชอบนะครับเฮียก็ฝากกดไลค์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเปิดทั้งหมดด้วยนะครับ เวลาเฮียลงคลิปใหม่ๆมันจะได้แจ้งเตือนนะ แล้วก็วันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม บ๊ายบาย ดาว